สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ โค้ชของเราคิดถูกมากๆเลยนะครับ ที่เรียกณัฐพร สนิทกลาง หรือว่าเมื่อก่อนนะครับ เธอก็ชื่อยุพา ลิโบโร่คนเก่ง ที่ให้เธอนะครับบินจากไทยไปฟิลิปปินส์เพื่อที่จะสมทบนะครับในสนามฟิลิปปินส์ และวันนี้เธอก็ได้ฉายเดี่ยว ซึ่งถือโอกาสให้สองคนนะครับแป้นเป็ดได้โอกาสพักด้วย ที่มีความเหน็ดเหนื่อยจากสนามที่แล้วนะครับ ณัฐพรต้องขอชื่นชมและอวยยศหนักๆเลยครับ เธอทำหน้าที่ได้อย่างดี ไม่ตกมีบกพร่องเลยนะครับ ด้วยสกิลการขุดที่ปังมาก ขุดได้รัวๆเลย บอลตบหนักๆนะครับจากแคนาดามา ก็สามารถรับและขุดได้หมดได้ตลอดเลยนะครับ ไทยเราผู้เล่นสามารถทดแทนกันได้หมดเลยจริงๆครับ เห็นแล้วปลื้มใจมากๆเลยครับ ณัฐพร ฝีมือ สกิลการขุด ยอดเยี่ยมครับ